สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่เพชรบูรณ์ งานมะขามหวานเพชรบูรณ์เริ่มแล้ว จะมีไปจนกระทั่งถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ วันเปิดงานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์คุณกฤษคงเมือง เป็นประธานเปิดงาน ก่อนพิธีเปิดมีขบวนแห่รถบุปชาติ 11 อำเภอ ตกแต่งรถเป็นเอกลักษณ์ของทั้ง 11 อำเภอ มีสาวงามประจำรถบุปชาติ เป็นตัวแทนของแต่ละอำเภอ เข้าประกวดธิดามะขามหวานด้วย นอกจากนั้นยังมีขบวนศิลปะการแสดงของแต่ละอำเภอ งานมีทั้งภาคกลางวันและกลางคืน มีมะขามหวานชั้นยอดของเมืองไทยหลายสายพันธุ์มาจำหน่าย ราคาตั้งแต่กิโลละ 40 บาท จนถึง 130 บาท นอกจากนั้นยังมีมะขามแปรรูปสารพัดประเภทมาขาย พิธีเปิดอย่างเป็นทางการมีตอนกลางคืน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ แต่งกายย้อนยุคแบบเมืองนครบาลเพชรบูรณ์ที่ครั้งหนึ่งเกือบได้เป็นเมืองหลวงของประเทศไทย สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นผู้นำ
งามล้ำเมืองมะขามหวาน
หลังจากนั้นมีการประกวดธิดามะขามหวาน มอบรางวัลให้สาวงามที่ชนะการประกวด
นี่เป็นหนึ่งในกิจกรรม 564 และปี 2565
รวมทั้งมอบรางวัลผู้โชคดี ได้รถปิกอัพ1คัน จากการซื้อสลากกาชาด
ด้วยนะครับชัชวาลเบญจสิริวงศ์
งานนี้มีทุกวันครับ จนกระทั่งถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ สุดยอดมะขามหวานต้องเพชรบูรณ์ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ ข่าวนอกลู่